สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวตอนเย็นผมจะเอารถไปเติมน้ำมันนะครับ น้ำมันใกล้หมดแล้วนะครับ นึกย้อนไปถึงตอนที่เป็นเด็กนะครับ ผมมีรถอยู่คันหนึ่งนะครับ เป็น Honda Dream นะครับ แล้วก็ตอนนั้นนะผมเอามาแต่งนะครับ เอา Honda Dream ของผมเนี่ยไปใส่คาบูแดดนะครับ แล้วทีเนี้ยผมเติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันไอแก๊สโซฮอล์91นะครับ แล้วทีเนี้ยพอเวลาล้างรถอะผมมาสังเกตเห็นว่า ไอตรงแถวแถวปากคาบูอะ มันจะเป็นคราบสีแดงๆเต็มไปหมดเลยนะครับ มันเหมือนกับว่าน้ำมันมันแบบ เหมือนมันเผาไหม้ไม่ดีหรือว่าเป็นเพราะส่วนผสมของตัวน้ำมันมันก็ไม่แน่ใจนะครับ ทีนี้ผมก็เลย ไปเติมเป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์95นะครับ ปรากฏว่า ไอ้พวกคราบสีแดงๆพวกนั้นคือหายไปหมดเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าน้ำมันที่แบบว่า เกรดดีๆหน่อยมันน่าจะช่วยเหมือนกับว่าถนอมเครื่องยนต์เรานะครับ ผมจะมีสูตรก็คืออย่าง สมมุติว่ารอบแรกอะผมเติมแก๊สโซฮอล์95 ไปนะครับ รอบถัดไปผมก็จะเติมเบนซินเพียวๆเลยนะครับ เหมือนกับว่าให้มันเป็นการชาร์จล้างนะครับ ให้มันแบบ ล้างกันระบบเผาไหม้ให้มันสะอาดสะอาดนะครับ
Okay.
อันนี้ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวค่อยแวะมาเติมน้ำมันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังเอารถไปเติมน้ำมันนะครับ น้ำมันจะหมดถังแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเติมน้ำมันเบนซินดูนะครับ โอเค เดี๋ยวรอต่อคิวก่อนนะครับ ตอนนี้เบนซินลิตรเท่าไหร่วะ 29.3 บาท ก็พอไหวนะครับ โอเค ถึงตาเราแล้วครับ เบนซินเต็มถังครับ น่าจะมีทะลุ300 ใช่ไหมเอ่ยครับ340 บาทครับ
Okay.
ก็ตอนนี้นะครับรถผมเติมเบนซินเต็มถัง อยู่ที่340 บาทนะครับ ถ้าเป็นแก๊สโซฮอล์นี่มันก็ เต็มที่เลยประมาณ280อันนี้เหมือนกับว่าน้ำมันมันคาถังอยู่อีกนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับ ผมว่าความคิดนี้มันน่าจะถูกนะ เพราะเบนซินมันน่าจะ มีส่วนผสมของอะไรอ่ะ แบบว่าไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าอะไรอ่ะแบบคือมันเผาไหม้ดีอะครับ มันก็เหมือนกับว่าเครื่องยนต์เรามันก็จะสะอาดนะครับ ผมว่าสลับเติมอย่างนี้ก็โอเคนะ เติม95ถังหนึ่งพอ95หมดปุ๊บก็มาเติมเบนซิน เดี๋ยวรอบต่อไปนะครับเดี๋ยวไปลองเติมของเชลดูนะครับ
Come on.
V-Power ว่าตอนนี้เต็มถังมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
Okay.
เดี๋ยวรอให้เบนซินถังนี้ของผมหมดก่อนนะครับ เดี๋ยวรอช่วงจังหวะดีๆนะครับเดี๋ยวจะทำตามสัญญานะครับ เดี๋ยวจะไปรีวิวร้านชาบูที่เราไปกินกันตอนตีหนึ่งนะครับ ที่ไปกับไออ้นเด็กขี้เปียกนะครับ ตอนนี้ไอ้ขี้เปียกมันหนีไปเที่ยวเชียงใหม่ครับต้องรอพี่เขากลับมาก่อน เดี๋ยวก็จะชวนเก่ง CB 650ไว้ด้วยนะครับ ไปกันสัก3คนกำลังแจ่มเลย เดี๋ยวเราก็ไปถึงร้านสักประมาณตีหนึ่งนะครับกินเสร็จก็ประมาณตีสามพอดี <laughs> ไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยทีนี้ โอเคครับก็เดี๋ยวตอนนี้ผมกลับบ้านก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ